สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดเอ่อที่น่าสนใจมาก ๆ จากคลิปวิดีโอช่อง YouTube ปลุกยักษ์ในตัวคุณนะครับ ชื่อคลิปว่าอดทนให้เก่ง เพราะทางลัดไม่มีอยู่จริง
อืม ค่ะ
ซึ่งเขาเน้นเลยว่าไอ้ความสำเร็จที่เราเห็นเห็นกันบ่อย ๆ เนี่ย โดยเฉพาะในโลกออนไลน์นะ
ค่ะ
มันอาจจะไม่ใช่ภาพทั้งหมดครับ คือความสำเร็จจริง ๆ มันมีอะไรที่ซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ คือแก่นหลักๆ ที่คลิปนี้พยายามจะสื่อเลยก็คือ ความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้วัดกันแค่ว่าใครเก่งกว่าใครอย่างเดียวนะคะแต่มันวัดกันที่ว่าใครใครอดทนได้เก่งกว่ากันมากกว่า
ครับ อดทนเก่งกว่า
ใช่ค่ะ เบื้องหลังความสำเร็จที่บางทีดูเหมือนง่าย ๆ สบายๆ เนี่ย จริง ๆ แล้วมันเต็มไปด้วยการแบบลงมือทำซ้ำๆ ความเหนื่อย ความผิดหวัง
อืม
ที่คนข้างนอกอาจจะมองไม่เห็นเลย
อืม
ซึ่งมันก็ต่างจากเอ่อความเชื่อเรื่องทางลัดอะไรพวกนั้นเลยค่ะ
เข้าใจเลยครับ และคำว่าอดทนในความหมายของคลิปนี้เนี่ย มันมันคงไม่ใช่แค่การรอนิ่ง ๆ เฉย ๆ อย่างเดียวใช่ไหมครับ เหมือนเขาจะเน้นย้ำเรื่องนี้
ถูกต้องเลยค่ะ ไม่ใช่การอดทนแบบรอโชคชะตา แต่เป็นเขาเรียกว่าความอดทนแบบกระตือรือร้น
อดทนแบบกระตือรือร้น
ค่ะ คือการยืนหยัดลงมือทำในสิ่งที่เชื่อว่ามันถูกต้อง แม้จะยังเอ่อไม่เห็นผลลัพธ์ชัดๆอะค่ะ
อ๋อ ครับ
ต้องอดทนกับความช้าของการเติบโต เหมือนเราปลูกต้นไม้อะค่ะ รดน้ำวันนี้พรุ่งนี้มันก็ยังไม่โตทันที
ใช่ใช่ร้อยครั้ง
ตัวพองอดทนก็เบื่อ ความซ้ำซาก ความท้อ หรือแม้แต่เสียงในหัวเราเองที่แบบคอยบอกให้เลิกทำ
โอ้โหประเด็นอดทนแบบกระตือรือร้นนี่ ผมว่าน่าสนใจมากเลยครับ มันต่างจากทนรอเฉยๆเยอะเลยนะ
ใช่ค่ะ
เหมือนตัวอย่างยูทูบเบอร์ที่คลิปยกมาแบบ ปีแรกอาจจะยังไม่มีใครดูเลย
ค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่นั่งรอเฉยๆนะ
ค่ะ
แต่ต้องอดทนทำคอนเทนต์ต่อไป แล้วก็ต้องพัฒนาตัวเอง ปรับปรุง เรียนรู้ไปพร้อม ๆ กัน
ถูกต้องค่ะ จุดนี้ล่ะค่ะที่มันสร้างความแข็งแกร่งจริง ๆ จากข้างใน
แล้วแล้วการจะอดทนแบบนั้นได้นานๆเนี่ย มันต้องมีอย่างอื่นมาช่วยด้วยไหมครับ เหมือนคลิปจะพูดถึงอีกเรื่องที่สำคัญมาก
มีค่ะ อีกเสาหลักสำคัญเลยที่คลิปพูดถึงคือความรับผิดชอบเต็มร้อยค่ะ
ๆ ความรับผิดชอบเต็มร้อย
ค่ะ คือการยอมรับแบบจริง ๆ จัง ๆ เลยว่าทุกอย่างในชีวิตเราไม่ว่าจะดีหรือร้ายนะ มันเป็นผลมาจากการตัดสินใจการกระทำของเราเอง
อืม
ไม่ได้ไปโทษปัจจัยภายนอก หรือว่าโชคชะตาหรือโทษคนอื่น
พอพูดถึงความรับผิดชอบเต็มร้อยนี่ นอกจากเรื่องงานแล้ว มันมันเชื่อมโยงกับเรื่องส่วนตัวอื่น ๆ ด้วยไหมครับ อย่างสุขภาพหรือความสัมพันธ์อะไรแบบนี้
อ๋อ เชื่อมหมดเลยค่ะ คลิปชี้ว่ามันครอบคลุมทุกมิติเลย ไม่ใช่แค่รับผิดชอบเรื่องงานให้ดีที่สุด แบบว่าทำเหมือนเป็นเจ้าของกิจการเอง
ครับ
แต่ยังรวมถึงการรับผิดชอบชีวิตตัวเองด้วย คือไม่ต้องรอให้ใครมาช่วยหรือมาชี้แนะตลอดเวลา
อืม
รับผิดชอบสุขภาพตัวเอง ทั้งเรื่องกิน เรื่องนอน ออกกำลังกาย คือดูแลร่างกายเราให้ดีที่สุดนะคะ
ครับผม
แล้วก็ ความสัมพันธ์ด้วย การให้เกียรติ การใส่ใจ การรักษาคำพูด เพราะว่าความสำเร็จที่มันยั่งยืนจริงๆอะค่ะ มันต้องมาจากชีวิตที่สมดุล
สมดุลทุกด้าน
ใช่ค่ะ ถ้างานดีมากแต่สุขภาพแย่ หรือความสัมพันธ์พังสุดท้ายมันก็ ไปต่อได้ไม่ไกลหรอกค่ะ
เข้าใจเลยครับ ฟังดูแล้วทั้งการอดทนแบบกระตือรือร้น แล้วก็ความรับผิดชอบเต็มร้อยเนี่ย มันก็นำไปสู่เอ่อหัวใจสำคัญอีกอย่างก็คือ ต้องไม่ยอมแพ้ง่ายๆ
ใช่เลยค่ะ
แม้ว่าจะเจออุปสรรคหรือผิดหวังซ้ำๆใช่ไหมครับ
แน่นอนค่ะ การไม่ยอมแพ้นี่คือหัวใจหลักเลย คนที่ล้มเหลวตามนิยามของคลิปนี้จริง ๆ ไม่ใช่คนที่ทำผิดพลาดเยอะนะคะ
อ๋อ
แต่คือคนที่หยุดเดินต่างหากค่ะ
คนที่หยุดเดิน
ใช่ การไม่ยอมแพ้ก็คือการเปิดประตูให้โอกาสตัวเองเสมอ แล้วสิ่งที่จะขับเคลื่อนทั้งหมดนี้ได้จริง ๆ ก็คือ การลงมือทำมากกว่าพูด
ลงมือทำมากกว่าพูด
ค่ะ เพราะโลกเราไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่มีไอเดียดีๆ หรือพูดเก่งอย่างเดียวนะคะ แต่ให้รางวัลกับคนที่ลงมือทำจริงจัง
อืม จริงครับ
การลงมือทำเนี่ยถึงแม้บางทีมันจะผิดพลาดไปบ้าง แต่มันก็ยังให้บทเรียน แล้วก็พาเราก้าวไปข้างหน้าได้อยู่ดี
ทีนี้พอเราต้องอดทน ลงมือทำรับผิดชอบ ไม่ยอมแพ้ คือเส้นทางมันดูยาวนาน แล้วก็อาจจะมีช่วงที่เหนื่อยล้าได้ พลังใจนี่สำคัญมากเลย
ใช่ค่ะ
ตรงนี้การสร้างภาพในหัวที่คลิปพูดถึง หรือการเห็นภาพตัวเองสำเร็จเนี่ย มันเข้ามาช่วยตรงนี้ได้ยังไงบ้างครับ
อ๋อ คลิปอธิบายว่ามันคือการใช้พลังของความคิดมาสร้างแรงขับเคลื่อนค่ะ คือทุกอย่างมันเริ่มจากภาพในความคิดเรานี่แหละ
ครับ
ถ้าเราสามารถสร้างภาพความสำเร็จที่เราต้องการได้แบบชัดเจนมากๆในใจเรานะ
ชัดเจนมาก
ใช่ค่ะ มันจะทำหน้าที่เหมือนเป็นทั้งเข็มทิศนำทาง แล้วก็เป็นเหมือนเชื้อเพลิงให้เรามีแรงอดทน แล้วก็ลงมือทำต่อไปได้ แม้ในวันที่เรารู้สึกท้อหรือมองไม่เห็นทางข้างหน้า
ๆ อืม เป็นเหมือนแรงผลักดันจากข้างใน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วสุดท้ายเพื่อจะไปให้ถึงภาพนั้นได้จริง ๆ เนี่ย เราก็ต้องพัฒนาตัวเองให้เป็นนักแก้ปัญหาด้วย
นักแก้ปัญหา
ค่ะ เพราะปัญหามันเป็นเรื่องธรรมชาติของชีวิตอยู่แล้วเนาะ การมองปัญหาให้เป็นความท้าทาย หรือเป็นเหมือนสนามฝึกให้เราเก่งขึ้น จะช่วยให้เราผ่านมันไปได้เร็วขึ้นค่ะ
สรุปได้น่าสนใจมากเลยครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดวันนี้เนี่ย แก่นหลักๆ เลยที่ได้จากคลิปอดทนให้เก่งก็คือ ความสำเร็จที่แท้จริงที่มันยั่งยืนนะครับ มันไม่ได้มีทางลัดเลย
ไม่มีค่ะ
แต่มันเป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยความอดทนแบบกระตือรือร้น การลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ ความรับผิดชอบต่อชีวิตตัวเองเต็มร้อยในทุก ๆ ด้านเลย
ค่ะ ทุกด้าน
การไม่ยอมแพ้เมื่อเจอความล้มเหลว การมีภาพความสำเร็จที่ชัดเจนมากๆในใจเป็นตัวนำทาง แล้วก็การฝึกฝนทักษะแก้ปัญหาอยู่ตลอดเวลา
ใช่เลยค่ะ ทั้งหมดนี้มันไม่ใช่แค่เทคนิคหรือเคล็ดลับที่แยกส่วนกันนะคะ แต่มันคือกระบวนการที่มันเชื่อมโยงกันหมดเลย
อืมน่าคิดตามจริง ๆ ครับว่า ในเส้นทางที่เราแต่ละคนกำลังเดินอยู่ตอนนี้เนี่ย เรากำลังใช้ความอดทนแบบกระตือรือร้น แล้วก็การลงมือทำอย่างจริงจังมากพอแล้วหรือยัง
อืม
หรือว่าเรายังเผลอใจไปมองหาทางลัด ที่คลิปนี้ย้ำนักย้ำหนาว่ามันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ เป็นคำถามที่น่ากลับไปทบทวนกับตัวเองดูนะครับ